แรมโบ้เห็นด้วยซูเปอร์โพลสำรวจความเห็นประชาชนส่วนใหญ่นั้นพอใจการเยือนซาอุดิอาระเบียของนายกรัฐมนตรีฟื้นความสัมพันธ์ประเทศได้รับประโยชน์ซัดฝ่ายค้านสิ่งใดที่ดีทำเพื่อชาติบ้านเมืองก็ควรจะหัดยอมรับบ้างไม่ใช่หวังแต่ประโยชน์ส่วนตัว เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานายเสกสกล อัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเห็นด้วยกับสำนักซูเปอร์โพลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องความพอใจหลังสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียพร้อมเป็นส่วนหนึ่งร้อยละ เก้าสิบสามจุดสาม รับทราบการทำงานและรับรู้ถึงความพยายามของรัฐบาลในการรักษาความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคและในระดับนานาชาติให้ดีขึ้น และร้อยละ แปดสิบแปดจุดเก้า พอใจต่อการฟื้นสัมพันธ์ไทยกับซาอุดีอาระเบียนอกจากนี้ร้อยละ ห้าสิบแปดจุดสอง ประชาชนมองว่าการฟื้นความสัมพันธ์ยังได้ประโยชน์ด้านพลังงานอีกด้วย ซึ่งมีการแสดงออกให้เห็นแล้วว่าคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศยินดีกับการที่นายกรัฐมนตรีได้ไปเยือนซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้และยังเห็นประโยชน์กับประชาชนและประเทศในหลายด้านโดยเฉพาะด้านพลังงานการท่องเที่ยวดังนั้นขอให้คนที่เห็นต่างหรือฝ่ายค้านนั้นเลิกนำประเด็นการเยือนซาอุของนายกมากล่าวหาโจมตีนายกเพื่อหวังเพียงประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น แม้พรรคเพื่อไทยจะเป็นฝ่ายค้านแต่ก็ถือว่าเป็นผู้แทนของประชาชนเลือกเข้ามาควรที่จะเน้นในการทำประโยชน์มากกว่าใช้ปากว่าคนอื่น และสิ่งใดที่มองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเป็นประโยชน์ให้กับประชาชนประเทศชาติบ้านเมืองได้ก็ควรที่จะสนับสนุนหรือหัดยอมรับความจริงบ้าง แม้จะไม่ชอบนายกก็ตามเพราะถือว่าเป็นเรื่องของประชาชนแต่หากไม่อยากสนับสนุนก็ขอแค่ไม่ออกมาพูดให้เกิดความเข้าใจผิดในตัวนายกก็พอแล้วครับ News ยี่สิบสี่ สามารถเมฆใจดีรายงาน